ดูเหมือนจะเสีย
อ่าครับ ครับ กดตึ๊บมันจะต้องร้อง
เรื่องของว่าอาจจะไม่ได้มีการ
อ่ามันร้องปุ๊บลองเอานิ้วแหย่ครับ มันจะได้ค่าสูงสุด
ไม่ได้มีการพูดคุยกัน
อ่า เอาเอาปล่อยครับ ปล่อย มันจะต้องค้าง อ่า โอเค กด กดโฮอีกทีมันจะเป็นศูนย์ศูนย์
ทวีสินเลยว่าพอรู้ถึงประเด็น
อ่า โอเค ปุ่มนี้เสียบ่อยครับโกแดง
ในการอภิปรายในสมัยประชุมนี้
อ่า ใช่ เสียบ่อย อ่า มันเอาไว้โฮค่า มันมันเสียบ่อย โอเค พอดี พอดีผมซ่อมบอร์ดอยู่ แล้วก็ อ่า ผมจำไม่ได้ ก็เลย แต่ผมอ่า ซ่อมเสร็จพอดี ครับ แจ๋วเลย ขอบพระคุณครับโกแดง ใช่ครับ กลุ่มโฮเนี่ยครับ เสียบ่อยมากเลย ทรานซิสเตอร์ตัวเดียวเดี๋ยวผมอัด ผมส่งวิดีโอไปแล้ว อ่าผมอัดอัดมาได้สี่วิดีโออ่ะ ครับ ใช้คลินิกไม่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ มันเป็นมันเป็นมันมีทรานซิสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งมันไหม้เลย ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ โอเค ขอบพระคุณครับโกแดง ครับ ขอบพระคุณครับ